สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำขนมไทยๆกันอีกเหมือนเดิมค่ะ เมนูนี้เริ่มหาทานยากแล้วนะคะ ข้าวเหนียวดำเปียกเผือกค่ะ ตัวข้าวเหนียวดำนะคะ เวลาเรากัดลงไปก็จะมีความกรึบๆนะคะ ทานคู่กับตัวเผือกที่เรานึ่งมาเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทินะคะ ที่เค็มกำลังดีค่ะ ตัวข้าวเหนียวดำก็จะออกหวานๆนะคะ ทานคู่กับกะทิแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำเผือกนะคะ 350 กรัม ปอกเปลือกนะคะ เราก็หั่นเป็นเต๋าแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเผือกนะคะ ไปนึ่งบนน้ำเดือดค่ะ เราจะนึ่งเขาเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ เพื่อให้เผือกของเราสุกก่อนเนาะ พอผ่านไป 20 นาทีนะคะ ตอนนี้เผือกของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ยกเขาออกจากความร้อนนะคะ แล้วก็พักไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำน้ำเปล่านะคะ 1,300 ml นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ มัดให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณ 3-4 ใบค่ะ จากนั้นก็ต้มนะคะ ให้เดือดเลย พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะตักใบเตยออกได้เลยค่ะ ใครไม่มีใบเตยก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรค่ะ ขั้นตอนนี้ข้ามไปได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะก็จะนำข้าวเหนียวดำค่ะ 200 กรัมนะคะ ล้างให้สะอาดแช่น้ำไว้ 1 คืนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเทน้ำออกค่ะ แล้วเราก็จะนำข้าวเหนียวดำของเราเนี่ยเทลงไปในหม้อที่เราต้มน้ำไว้เลยค่ะ เราจะต้มเขาเป็นเวลา 20 นาทีด้วยไฟกลางนะคะ ระหว่างนี้ก็ให้เราคนเขาตลอดเลยนะ พอผ่านไป 20 นาที ตัวข้าวเหนียวดำของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปนำข้าวเหนียวขาวค่ะ ตัวข้าวเหนียวขาวเนี่ยเราใช้ 100 กรัมนะคะ ล้างให้สะอาดแช่น้ำไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ รินน้ำออกนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่ในข้าวเหนียวดำที่ต้มไว้ได้เลยค่ะ พอเราเทข้าวเหนียวขาวลงไปแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะคนเขาตลอดเลยค่ะ คนเขาไปประมาณ 10 นาทีนะคะ พอน้ำเริ่มงวดประมาณนี้ให้เราเบาเป็นไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราใช้ 100 กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวสามารถใช้น้ำตาลปี๊บได้เลยนะคะ คนให้เขาเข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะไปนำน้ำตาลทรายค่ะ 150 กรัมค่ะ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ จะเห็นได้ว่าพอเราใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนี่ย น้ำเขาก็จะมีมาเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ถ้าของใครนะคะ น้ำงวดเกินไปสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ พอคนให้น้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะเราจะไปละลายแป้งมันค่ะ เราใช้แป้งมัน 30 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายตัวแป้งมันก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำแป้งมันที่เราละลายแล้วเนี่ยไปใส่ลงในข้าวเหนียวดำของเราเลยค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ตัวข้าวเหนียวดำเขาก็จะเงามากๆเลยค่ะ นี่ความเงาเริ่มออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวข้าวเหนียวดำของเราเข้มข้นขึ้นด้วยค่ะ เราจะคนจนกว่าตัวแป้งเขาจะสุกนะคะ พอคนจนแป้งสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปนำเผือกค่ะ ที่เรานึ่งไว้นะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ พอเราใส่เผือกลงไปแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะปิดไฟค่ะ ยกเขาออกจากความร้อนได้เลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวดำของเรา เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เราจะไปทำตัวหน้ากะทิกันค่ะ เราใช้กะทินะคะ 300 ml ค่ะ เทลงไปในหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ 10 กรัมค่ะ คนให้แป้งกระจายนะคะ จากนั้นก็นำเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลย เราจะคนนะคะให้ส่วนผสมนะ เข้ากันดีก่อนนะคะ ให้ตัวแป้งละลายดี จากนั้นเราก็จะนำไปตั้งไฟอ่อนค่ะ เราจะคนเขาตลอดเลยนะคะ คนจนกว่าตัวกะทิจะงวดขึ้นนะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ความหนืดนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ยกเขาออกจากความร้อน เราก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตักตัวข้าวเหนียวดำของเรานะคะ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อเผือกแน่นๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวข้าวเหนียวก็เงาๆค่ะ เหนียวหนึบกำลังน่าทานเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ นี่สีขาวกับสีดำตัดกันมากๆเลยค่ะ มาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตักให้โดนเผือกด้วยนะคะ อร่อยหวาน กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ทานคู่กับตัวกะทินะคะ คือตัดกันมากๆเลย เคี้ยวเข้าไปเนี่ยก็จะกรึบๆนะคะ ของตัวข้าวเหนียวดำ แล้วก็ตัวเผือกคือมีความมันมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ